ฝืนตากอีกหมดแรง เนี่ยเอาไปเนี่ยเดินไปรับแรงเขาด้วย
อืม
มีแรงจังปีกปลา
โอ้ยหอมดีจังเลยอ่ะ อันนี้สัดส่วนจำไม่ได้แล้ว นะหนึ่งปีกับเคยครึ่งกิโล
เคย
นะฮะของคุณเล็กใช่ไหม
ของของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนค่ะไม่ใช่ของ
กลุ่มวิสาหกิจ ไม่ใช่ของคุณเล็ก คุณเล็กเป็น member
เป็นประธานค่ะ
เป็นประธานชื่อเล็กเนาะ ว่าเป็นเคยที่ดีที่สุดและเป็นกะปิที่ดีที่สุด อร่อยที่สุดของบ้านตาหนึก บ้านตาหนึกนี่อยู่ที่ตำบล
คลองใหญ่
ตำบลคลองใหญ่ อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด เราจะทำแต่สินค้าคุณภาพคุณธรรมคุณภาพคุณธรรมคุณภาพคุณธรรมแอดบ้านตาหนึกตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเป็น original เลยนะ ดีไหม ข้ามขา
ได้
ฉันตามพอได้เรื่องไหม เขาใส่เยอะขนาดนี้เลยเหรอ แล้วต้องตำนานไหมถึงจะละเอียด
ไม่นานนะ
เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องพูดอีกทีนะคะของที่
เหนื่อยมาก เดี๋ยวเอา packaging ให้ดูนะมีเขาเขาเอาลูกอะไรเนี่ยที่เราตกลงกันว่าจะเอาลูกอะไร ลำแพนนะเอาลูกแบนหรือลูกกลม ลำพูลำพูแบนลำแพนลำแพนกลม
ลูกแบน
ลำพูครับนาย
ลำพู
มันต้องอย่างนี้เลยสิ
แล้วเธอจะเอาไซส์เล็กไซส์ใหญ่อยู่ที่คุณ เดี๋ยวไปคุยกับอาจารย์แจ็คให้เรียบร้อย ว่าจะใส่กะปิเท่าไหร่ แล้วก็วัดไซส์ขนาดจะหมดเลย
ยังยังหอยเชลล์ค่ะ
อันนี้เก็บไว้เพราะหวง หอยเชลล์สามตัวแล้วก็มีพริกวันนี้กิน
อร่อยมากเลยค่ะอร่อยจริงๆ ต้องมาลองนะคะ
แสนหวาน แต่ละกำเปรี้ยวนั้นสามารถมาทำกับข้าวได้อร่อยอย่างแสนดีนะครับ เพราะถ้าละกำหวานนะเขาก็บอกละกำแสนหวานแต่ถ้าละกำเปรี้ยว ที่เขากินน่ะเขาก็อยากจะได้อ่าเขาเรียกความเป็นสมุนไพร ใบตองมาลองเลยที่จริงไม่ต้องใบใหญ่ๆมีไหม ในวันนี้พวกคีเอทไม่ได้เตรียมเตรียมอุปกรณ์ไว้เลยนะ แล้วก็พริก
อืมสวยงามค่ะ
รวมเข้าไปเผื่อเขาอยากจะเพิ่มความเผ็ดร้อน
อืมสวยงาม สวยงามเลย
โอเคไหม
ไม่ธรรมดา
แล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไปนิดหนึ่งนะครับเพื่อแต่งสีสันแล้วแต่ว่ามีดอกอะไรนะครับเราก็แต่งข้างหน้านิดหนึ่ง นะครับมันก็จะดูดีถ้าถ้าไปกระจุกกระจี้มันก็ไม่ได้มันให้มันกระจาย้เขา
โอ ยน่าทานมาก
ใช่ไหมมานำเสนอ อาหารพื้นถิ่นที่บ้านตาหนึกตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด อันนี้เขาเรียกว่า ข้าวยำปินะครับเป็นผลิตภัณฑ์จากชุมชนนะครับที่ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านโดยใช้กะปิชั้นดีคือกะปิแม่ลูกหรือเรียกว่ากะปิ เคยตาดำ เอามาคลุกกับข้าว สวยร้อนๆนะครับแล้วก็เอามาผสมกับพืชสมุนไพรที่ปลูกตามหัวไร่ไปนาไม่ว่าจะเป็นข่า ตะไคร้นะใบมะกรูดนะใบแมงลัก หอมกระเทียมพริกขี้หนูหรือดอกไม้ที่ทานได้ก็แล้วแต่เรามีอะไรก็ใส่เข้าไป แล้วก็คลุกลงไปแบบนี้นะครับรวมทั้งมีอาหารทะเลอะไรที่ท่านอยากใส่ใส่เข้าไปไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาเนื้อปูเนื้อกุ้งเนื้อหอยเนื้อปลาหมึก อยู่ที่เราจะ create มันเป็นอาหารที่ทำได้ง่ายๆอยู่ที่พวกเรามีอะไรก็ใส่เข้าไปแล้วคลุกแบบนี้หน้าตาแบบนี้แล้วเราก็ใช้จานรองที่ทำจากเล็บครุฑใบถ้วย